Making up for teenage crime.
โอเคนะฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะอยู่กับช่องในยูโร Channel เช่นเคยนะฮะก็วันนี้นะผมจะมานะฮะเปิดนะครับ300 B นะฮะหลังจากที่ผมยังไม่ได้ลงคลิปมาอันนานแสนนานนะฮะ โอเค300 B นะก็คือผมจะมาพยายามลงคลิปบ่อยๆก็คือจะทำคลิปให้มันมีคุณภาพมากที่สุดนะก็คือเรื่องเสียงไมค์ความคมชัดวิดีโอแล้วก็ความลื่น นะฮะ แล้วก็ความชัดแบบเราสามารถปรับแบบเป็นแบบ 1080p อย่างเงี้ยได้ ทำให้คลิปมันมีแบบ มีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองนะฮะก็ โอเควันนี้เรามีนะทั้งหมด351 รูบี้นะฮะเราจะทำการเปิดนะฮะใน ID ปั้นผมเองนะก็คือผมเริ่มปั้นมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือน อะไรวะปลายเดือนกันยานะ ก็คือปลายเดือนกันยาที่มันมีตู้ของสล็อตกับโยมิมาแล้วผมเปิดได้โยมิผมก็เริ่มปั้นเลยนะผมตอนนั้นผมเริ่มปั้นปุ๊บผมเปิด89แล้วผมได้เคซ้ำมาโคตรท่อ แล้วพอเรานะ เราเกลือเราอย่าท้อเราก็ต้องแบบปั้นต่อเห็นไหมมันก็ยังมีประมาณเนี้ย เราเกลือเราก็อย่าท้อเลยนะเราต้องปั้นต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราสักโคลาโบหนึ่งไม่ก็ตู้หนึ่งเราก็ต้องมีดวงอยู่แล้ว ผมเนี่ยเปิดไอ้เนี่ยไป2 ครั้งแล้วผม ยังไม่ได้2ตัวนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอาให้ผมจะเอาได้ผมจะเอาให้ได้ โอเคนะ6 7 7ครั้งปฏิหารก๊อปปี้ก่อนสุดขึ้นมา2 3 4 5 6 7ตัดไป300รูบี้มันต้องออกให้อยู่ละไหม ไอ้นี่มาแล้ว โอ้ มอบดวงให้ข้าเถิด โบะอันนี้เปิดมาก็เกลือเลยนะ เล่นน้ำ โอ้โห เซ็ทซึนะแม่งมาแล้วโอเคนะ ดวงไอโรมันมาเลยนะโอเคโอ้ยที่ผมขาดตัวบินพอดีเฮ้ยเกม อมยิ้มองุ่นตัวนี้ก็ไม่เคยมีโอ้โหแม่ง โอ้โห ดวงมันมาว่ะ เฮ้ย โอเคนะ คือ ผมยังไม่เคยได้ตัวนี้และเซนซินะก็คือตัวใหม่แล้วทีมผมคือไม่มีตัวบินก็คือผมได้ตัวบินตัวแรกมาเลยซึ่งเอาละอันต้าไม่เลยนะขอบคุณ GM สุดๆนะ โอเคนี่คือครั้งที่3แต่ผมให้ดูถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าครั้งที่3ที่เปิดมา อ่ะนี่ไงยาชาฮิเมะนะ661นะฮะโอเคเราได้เซ็ทซึนะมาเราก็ต้องพูดเยอะนะแล้วก็ต้องทำการปั้นไปเลยนะไม่รู้ว่าของจะพอหรือเปล่า นะคือเซ็ทซึนะเป็นตัวที่คล้ายๆฮิมาวาริแบบฉบับมีนาเมะและเป็นธาตุไม้นะฮะก็คือ skill สองเหมือนฮิมาวาริเป๊ะ เนี่ยนะดู เนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มตาหลบทักษะเพิ่มตาท่านทักษะเนี่ยเหมือนเลยแต่มีนาเมะแล้วก็มีเพิ่มแรกเหมือนกัน ซึ่ง อนาคตยังก็ติดทีมตำนานอย่างแน่นอนนะ สายไหวพริบด้วยนาเมจก็กลางๆ คือตัวที่ damage ที่แรงที่สุดในเกมก็น่าจะเป็นเมนิมารุจากเรื่องไฟฟอร์สนะ damage เริ่มต้นอยู่ที่19,000แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิด จะเปิดให้ดูเลยนะ เมนิมารุ ชื่อนี่เนี่ย18,000เนี่ยเซซึนะเท่าไหร่อ่ะ12,000ตัวนี้เป็นตัว damage เริ่มต้นที่แรงสุดในเกมแล้วโอเคเรามาเล่น PVP กันเลยนะ ลองพูดพร่ำทำเพลง โอเคเจอทีมนี้นะ คือทีมผมมันค่อนข้างที่หวาดกลัว ค่อนข้างที่จะหวาดกลัวชินจังไปอย่างมากเลยนะผมจะลองดูแล้วกันไม่กลัวหรอก โอเคสูตรการเปิดผมก็คือผมจะปล่อยเนี่ยปล่อย4ตัวนี้ออกไปก่อนแล้วก็ปล่อยเบสบอลมาแล้วก็รีบปล่อยด้านหลังมาเพื่อ buff ทั้งทีมนะ โอเค เราจะชนะไหมน้อ เบสบอลนี่เอามา buff อย่างเดียวนะเบสบอลกับโยมีนะ buff มาตายิงเลือด โอเคกดแช่ไปเลยแล้วกัน โอเคบอท ต้นสัปดาห์ค่อนข้างที่จะกากหน่อยนะ กลับมาก่อน นี่ แต่เบามายากุลนี่ตายหมดเลย ชินจังเป็นตัวที่ฉี่อย่างแม่นนะฉี่แม่นทุกท่าเลยผมบอกงี้เลยดีกว่าเหมือนดัสแบบที่มันฟันเข้าทุกท่าอะ เอาแล้ว โอเคจบบ้านแบบรวดเร็ว นะนี่คือความโหดของเอลซ่านะที่จะเสียบชินจังให้มันหายไปในพริบตา นะ โอเคทีนี้ผม ตัวกันบินผมแบบไม่อยากเอาใส่ทีมเท่าไหร่หรอกคือตัวทีมผมเป็นประโยชน์ทุกตัว ทีมนี้เจอเบาแสงไหมค่อนข้างที่จะอันตรายนะเพราะทีมผมมี ธาตุมืดเยอะนะโดนไถไม่กี่ทีน่าจะร่วมเป็นรองกองโอเคทีมนี้ ไม่ต้องพูดเยอะเราตีเลยแล้วกันติกิไหมผมไม่ค่อยหวาดกลัวเท่าไหร่ โอเคไป กด auto ไปเลยนะฮะ ตีไปแล้วอุ้ยบอสแสงตั้งรับบอสแสงแม่งอย่างเก่งอ่ะ จริงๆนะ โอเคเปิดมาเราแช่เลยนะเพื่อความได้เปรียบ ตอนแรกนะถ้าโคลาโบเนี้ยผมมันถ้าผมเปิดโคลาโบนี้ไม่ได้ผมมีแผนว่าจะปั้นชิระเหมือนกันนะ มันตัวที่สลับได้กดส้นตีนมารู้มันสลับไปหน้าป้อมไหมเชี่ยตัวแม่งแบบสะทุน <laughs> บอกอย่างนี้เลยดีกว่าตัวแม่งสะทุนมากเลยแค่ไปหน้าป้อมอ่ะ แล้วโดนเอลซ่ารี skill อีกมันสลับเบิ้ลได้เลยนะสลับเบิ้ลสลับ2ครั้ง มันสลับเป็นนันย่าป้อมอ่ะแล้วเอลซ่ามัน buff ระยะ skill ใช่ไหมเพิ่มระยะ skill มันจะได้สลับลึกกว่าเดิมด้วย นะ โอเคเป็นอันจบบ้านแบบรวดเร็ว นะครับ ID นี้คือเคยจบเพชร1มาแล้วนะ คือมันต้องแบบซื้อขนนกด้วยไงถ้าไม่ยัดขนนกคือจบไม่ได้ ผมก็เกือบขึ้นเพชร1แล้วแหละแต่ขนนกไม่พอก็เลยไม่อยากเติมยัดไม่อยากซื้อยัด ทีมนี้อูชินจังแม่งอันตรายโอเคทีมนี้เจอได้นะเอเลนช่วงนี้ผมไม่เคย แทบจะไม่เคยเห็นคนใช้เลยก็ว่าได้นะก็คือเรื่องที่แบบ ข้ามมันก็ข้ามลึกนะตรงๆก็คือมันรู้สึกมันบางๆอ่ะ คือโดนนักสืบต่อยทีเดียวน่าจะเดี้ยงแล้วอ่ะ คือถามว่ามันอึดไหมมันก็ใช้ได้นะมันเริ่มจะบางแล้วเพราะว่าธาตุไฟช่วงนี้มันเริ่มโหดแล้ว คือแต่ Ranger แต่ตัวมันก็ตามยุคตามสมัยนะ แต่ละสมัยมันก็ แตกต่างกันนะก็เหมือนดัตตอนนี้ก็คือ มาไกลแล้ว แต่ก็ยังมีคนใช้เพราะว่าเรื่อง skill ที่โคตรจะปวดนะ แล้วก็ความอึดที่แบบธาตุไฟบางตัวยังตีไม่เข้า โอเคทีมนี้หน่อย item สบายบอกแล้ว เอเลนมันโดน skill ง่ายไปหน่อยอะส่วนตัว ยังดีที่มัน buff โล่ด้วยนะ โอเคจบไปแล้ว ดูชื่ออะไรดีไอคิวอันตรายไปใหม่ ถ้าใครเจอผมใน PVP ก็ตีได้นะไม่ได้ว่าก็คือมันกฎของเกมอยู่แล้วก็คือ PVP ตีกันเพื่อจะแย่งชิงขึ้นอันดับหนึ่งของโลกนะ ที่ชื่อเรื่อง PVP ก็อย่างนี้แหละ อันนี้เป็นตัวบิน โอ้โหแสงมืดแม็กสองตัวบินแม็กอีกโอ้โห เจอแต่เบาแสงแม็กให้ช่วงนี้เจอทีมเดิมอีกแล้ว โอ้ย คือผมต้องค่อนข้างที่จะแบบ คือคัดทีมที่แบบพอตีได้ที่สุดเลยนะ คือได้ทีมแบบ ทีมนี้ถ้าสล็อตไม่แม็กกาน่าตีอยู่ โอเคทีมนี้อ๋อดาวินชีลองดูแล้วกันนะทีมนี้ คิริวโดน skill ง่ายแต่ก็ยังเก่งอยู่นะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมร่างอันต้าถึงไม่สะท้อนเหมือนไฮเปอร์ เชีย ไม่รู้จะกินนิ่มป่ะนะ สล็อตนี่ผมกำลังจะมีแผนว่าจะปั้น max เหมือนกันเพราะตอนนี้บวก14แล้วบวก14 14ก็คือมันป่วนเอาตู้มาขวาง คือมันป่วนเอาจริงส่วนตัวนะสล็อตอะ มันป่วนแบบมากกว่าเจมืดอีก ก็คือ มัน stun แบบ เป็นระยะวินาทีในการอัพเวลอะอัพยิ่งอัพเวลเยอะยิ่ง stun นานก็เหมือนเจมืดนั่นแหละแต่แค่มันมีตู้สล็อตมาขวางเจมืดแช่แข็งก็เหมือน stun เหมือนกันแต่ถ้าใครเอา ไอ้นั่นอะสามารถแก้ทางได้ก็คือ ออฟที่มีพลังต้านอะไรวะต้านความมึนงงอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันก็จะแก้ทางสล็อตได้นะแต่ส่วนยังไงก็ไม่มีคนใช้อยู่แล้วช่วงนี้ โอเคทีมนี้ตัดไทกะฮิมาวาริ ตึงตึงโป๊ะลองทีมนี้ดูแล้วกันนะหมอดูเชื่อละ พอหมอดูมันไอ้นั่นมันตัดแร่ยับไปทั้งเกมไม่ทั้งหมอดูที่ผมไปได้เล่นแน่เลยเคทีมนี้จัดทีมแล้วของมึงเนี่ยฮะ แล้วน่าจะแบบแล้วแต่คนชอบหรือเปล่าหรือไม่ก็แบบเขาปั้นมั่วปั้นอะไรแล้วแต่เขาอาจจะไปเล่นจริงจังก็ได้นะ สว่านหมูมาทีมนี้ อยากจริงๆนะอยากได้โทวะมากเลยนะแต่เซซึนะมันออกบ่อย คือเปิดไอดีไหนก็ได้เซซึนะ แต่ยอมรับว่าเซซึนะเก่งจริง คือ skill มันไม่รู้ลึกหรือเปล่านะแต่ยังไม่ได้ลองใช้เลย แต่ buff อะ buff อะดีต้านทักษะลดทักษะอะไรอะ work หมดเลยเนี่ยแหละตัวนี้แหละที่ผมจะปั้น max ตัวต่อไป ผมจะปั้นแบบ3ท่า3ธาตุไปเรื่อยๆ ไม่เอาธาตุเดียวกันตลอด ก็คือเนี่ยผมเริ่มปั้นอะผมปั้นนัตสึเอลซ่าเคก็คือเราเล่น3ธาตุไปเลย เราก็จะได้เปรียบทุกธาตุนะ ได้เปรียบแบบเจอธาตุไหนปุ๊บเราก็จะมีหนึ่งในตัวนั้นที่เราจะแก้ทางฝั่งเขาได้ โอเคนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเกียร์ทีมผมดูแล้วกัน เกียร์นัตสึเราจะใส่เป็นทางด้านฟอนต์ชุดแก่งโยนาแล้วก็ชุดเอลซ่านะ อันนี้เราเอาเข้าเอาถ้าเราไม่มีอันเนี้ย เราก็ใช้คาถาคิดมากก็ได้แต่เดี๋ยวคาต้าน skill แล้วก็ใช้ skill ด้วยเพราะมันนัตสึใช้ skill บ่อยขึ้น เอาแต่เราก็มีกระดิ่งทองนี่หว่า โอเคคิดมัดนี่ผม ยัดไปเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ30ชิ้นถ้วนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ ตอนคิดมันที่ผมเอายับอะ ในดาบนี้ไม่รู้จะใส่ตัวอะไรใส่โยมิเลยแล้วกัน โอเคนะฮะไอดีนี้นะผมหมดเยอะอยู่นะประมาณ 3,000-4,000 เลยนะ ก็ คือผมไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรขนาดนั้นแล้วผมก็แบ่งเติมบ้างนะเพื่อสนับสนุนเกมนะเพราะมันเกมนี้เป็นเกมหนึ่งในดวงใจที่ผมรักมากเลยผมเล่นตั้งแต่แบบช่วง5ดาวอ่ะ คือตอนนั้นผมป.4 ป.5 มั้งตอนนี้ผมม.4 แล้วนะ อ่ะโอเคเราไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้เราไม่มีอะไรจะ พูดต่อหรือเราจะเล่นต่อแล้วนะฮะก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ